ครับวันนี้วันที่ แปด มีนาคมคุณภัทร
ครับ เป็นวันสตรีสากล
วันสตรีสากลนะฮะ <coughs> ก็จะเป็นวันที่พูดถึงเรื่องความเสมอภาคและก็สิทธิของผู้หญิง
ครับ ครับ
นะฮะ วันสตรีสากลเนี่ยนะครับเล่าให้ท่านผู้ท่านผู้ชมได้ทราบกันเล็กน้อยนะครับ <coughs> ความเป็นมาเนี่ยนะฮะ มาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย นะกี่ปีแล้วล่ะ
สองพันสี่ร้อย
ร้อยกว่าปีแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบห้าปี
ร้อยกว่าปี ครับ
นะฮะ จุดเริ่มต้นเนี่ยนะฮะ <coughs> เกิดมาจากการที่ <coughs> กรรมกรผู้หญิงในโรงงานทอผ้าในสหรัฐอเมริกาที่รัฐนิวยอร์กนะครับ
ครับ
พากันลุกฮือประท้วงนายจ้าง ที่ <coughs> เรียกร้องให้เพิ่มค่าจ้างแล้วก็เรียกร้องสิทธิ์ของพวกเธอ แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับปรากฏว่าคนงานหญิงเหล่านี้หนึ่งร้อยสิบเก้าคนต้องเสียชีวิต จากการประท้วง
เนื่องจาก ครับ
เพราะว่า มีคนลอบวางเพลิงเผา
เผาเลย
เผาในระหว่างที่มีการชุมนุมแล้วนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ แปด มีนาคม
ครับ
สองพันสี่ร้อย นะ <coughs> แล้วหลังจากนั้นอีก ห้าสิบ ปีนะครับ กรรมกรหญิงในโรงงานทอผ้าที่ชิคาโก <coughs> ที่สหรัฐนะครับ
ครับ
ก็ลุกฮือขึ้นมา ประท้วงนะครับหลังจากที่ <coughs> พวกเธอทั้งหลาย ต้องทำงานวันละ สิบหกถึงสิบเจ็ด ชั่วโมง
เยอะมาก
โดยไม่มีวันหยุด
ครับ เจ็ดวัน
ถูกต้อง
ครับ
สิบหกถึงสิบเจ็ด ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ไม่มีการประกันแรงงานใดๆทั้งสิ้น
ครับ
นะฮะการเคลื่อนไหวของ โรงงานนะกรรมกรโรงงานก็เป็นที่มา ของการกำหนดให้วันที่ แปด มีนาคม ของทุกปี
ครับ
เป็นวันสตรีสากล นะฮะ สำหรับในเมืองไทยเองเนี่ย ก็
มีการ
ก็มีการกำหนดเอาไว้เช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
นะฮะ ตั้งแต่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง
ครับ
นะประเทศไทยก็เริ่มมีการก่อตั้งคณะกรรมการส่งเสริมและประสานงานสตรีแห่งชาตินะครับแล้วก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองในวันสตรีสากล มาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะครับ ผู้หญิงกับการเมืองคุณภัทรนะช่วงที่เอ้ยเรามีนายกหญิง
อ่า
นะเรามีนายกที่เป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศไทยนะแล้วก็ <coughs> ตอนนี้บทบาทของนักการเมืองผู้หญิง ก็เริ่มมีบทบาทคึกคัก
หลายคนก็เริ่มแสดงความเห็นมากขึ้น
หลายคน คุณรังสีมาเป็นยังไงนี่ดาวเลย
อ่า ครับ
ดาวของสภาในช่วงนี้เลย นะฮะจี๊ดจ๊าดเหลือเกินคุณรังสีมารอดรัศมีนี่คือผู้หญิง
ครับ
นะฮะ ที่น่าสนใจที่วันนี้ห้องข่าว The Nation เขาวิเคราะห์เจาะลึกนะฮะ ถึง โครงการต่างๆของแต่ละพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย
อ่า
และพรรคประชาธิปัตย์ที่จัดแคมเปญ ที่จัดแคมเปญเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะ
ครับ
จะมีอะไรบ้างประชันกันถึงพริกถึงขิงขนาดไหนนะฮะไปติดตามการวิเคราะห์จากห้องข่าว The Nation ครับ
เนื่องในโอกาสวันสตรีสากล วันนี้ชวนคุณกรชนกมาคุยเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิง แต่เรื่องผู้หญิงที่เราจะคุยวันนี้เป็นเรื่องผู้หญิงที่อยู่ในแวดวงการเมือง
ค่ะ
ตอนนี้ผู้หญิงในวงการเมืองเนี่ยเขากำลังมีโครงการที่จะหาเสียงกับผู้หญิง ทั้งสองฝ่ายเลย คือฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้าน เป็นยังไงให้คุณกรชนกเล่านิดนึง
อ่ะเริ่มจากฝ่ายรัฐบาลก่อนก็ได้ คือนายกยิ่งลักษณ์แล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ เคยหาเสียงไว้อยู่แล้ว เรื่องที่จะให้มีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ค่ะ
ซึ่งกองทุนนี้เนี่ยก็หลักๆเลยเนี่ย อาจจะแบ่งวัตถุประสงค์ได้สาม สามสี่อย่าง เช่น เป็นแหล่งเงินทุน เขาใช้คำว่าแหล่งเงินทุนหมุนเวียน
ค่ะ
ที่ปลอดดอกเบี้ย หรือไม่ก็ดอกเบี้ยต่ำให้ให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถมากู้เพื่อไป
ค่ะ
สร้างเป็นทุนทำธุรกิจรายได้ แล้วก็เป็นแหล่งเงินในการ ทำโครงการที่ปกป้องผู้หญิง พัฒนาศักยภาพผู้หญิง แล้วก็ปกป้องจาก การ ถูก เป็นเหยื่อกระทำความรุนแรงอะไรเงี้ยนะคะ
ถูกอ่า ค่ะปกป้องผู้หญิงค่ะ
แล้วก็ส่งเสริมความเข้าใจของผู้หญิงในทุกๆด้าน อันนี้ที่บอกมา แล้วก็
ซึ่งกองทุนตรงนี้ เขาบอกประกาศเอาไว้ว่าจะให้จังหวัดละหนึ่งร้อยล้านค่ะ
หนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ
อืม
ส่วน ของทางประชาธิปัตย์นะคะ ก็เป็นโครงการจัดการโดยสสหญิง นะคะ ชื่อโครงการว่าผู้หญิงชนะหนี้
อืม
อ่าอันนี้ออกแนวให้การศึกษา บอกว่าจะมีสองส่วนคือส่วนหนึ่งเนี่ย เป็นการสอนเกี่ยวกับการจัดการการเงินสำหรับผู้หญิง
ค่ะ
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ สำหรับคนที่มีหนี้อยู่แล้วเนี่ยจะจัดการหนี้ที่มีอยู่เนี่ยยังไง
อืมค่ะ ทีนี้ย้อนนิดหนึ่งคือโครงการของพรรคประชาธิของรัฐบาลเนี่ยกองทุนส่งเสริมบทบาทสตรีเนี่ย
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยนิดหนึ่งเขาจะบอกว่าอันนี้แหละเป็นแหล่งที่จะทำให้ผู้หญิงเป็นหนี้มากขึ้น
คือก็ส่วนหนึ่งตามนั้นเพราะว่าเป็นกองทุนที่ให้กู้
ค่ะ
ให้ผู้หญิงรวมกลุ่มกันมากู้ซึ่งแนวคิดเดิมอันนี้มันก็อาจจะคล้ายๆกับสมัยของท่านอดีตนายกทักษิณมีกองทุนอะไรประเภทนี้เหมือนกัน
กองทุนหมู่บ้านเพียงแต่ว่าอันนี้เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นผู้หญิงนะที่จะมากู้
ให้ผู้หญิง ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของประชาธิปัตย์เนี่ย จริงๆเขาเพิ่ง เพิ่งเปิดตัวเพิ่งประกาศโครงการนี้ออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้
ค่ะ ใช่
ตั้งใจเอามาชนเลยหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้ส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งอาจจะเอ่อเพราะว่าที่บอกว่าเป็นไปได้เพราะว่าจริงๆแล้วสสของประชาธิปัตย์เนี่ยสสหญิงเนี่ยเขาจัดโครงการอย่างเงี้ยเป็นกลุ่มย่อยๆในเขตพื้นที่ของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ผลักดันออกมาให้เป็นโครงการของพรรคเลย ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าอาจจะด้วยเหตุบังเอิญต่างก็อยากจะให้ชนกับวันสตรีสากลในเดือนนี้
อืมค่ะ
ก็เลยเอามาโปรโมทพร้อมๆกัน
ค่ะ จริงๆอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสงครามเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงในทางการเมืองเพราะว่าเอามาสู้กันก็มี
คนที่จัดการก็เป็นผู้หญิงทั้งนั้น
อืมแล้วก็หวังผลที่จะครองคะแนนเสียงของฝ่ายผู้หญิง
ค่ะ
อืมค่ะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้หญิงจริงๆก็ขึ้นอยู่กับประชาชนทุกคนแหละค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสนใจที่จะเลือกโครงการไหนแต่จริงๆล่าสุดเห็นมีกลุ่มสตรีที่ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้
ค่ะ ชื่อกลุ่มสตรีสี่ภาคนะคะ ก็ออกมาบอกว่ายื่นข้อเสนอประมาณเจ็ดข้อ แต่ข้อหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือบอกว่าให้รัฐบาลเนี่ยยกเลิกการลงทะเบียนสมัครสมาชิกกองทุนนี้ซะ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยควรจะมีสิทธิ์โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
คือตอนนี้ในส่วนของรัฐบาลกำลังเปิดให้ผู้หญิงเข้าไปลงทะเบียนอยู่
เปิดถึงสิ้นเดือนนี้
ค่ะก็ขึ้นอยู่กับทุกๆท่านแหละค่ะว่าจะเลือกที่จะไปเข้าร่วมในโครงการไหนส่วนหนึ่งก็คือในโครงการที่บอกว่าเปิดโอกาสให้ผู้หญิงแต่อาจจะมองได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้เป็นหนี้ด้วยและอีกส่วนหนึ่งก็คือโครงการที่จะเรียนรู้ในการจัดการหนี้ค่ะ
ครับก็เป็นการวิเคราะห์นะจากคุณสมฤทัยแล้วก็คุณกรชนก
ครับ
นักข่าวการเมืองสาวจาก The Nation นะก็จะมีอย่างนี้ทุกวัน
ครับ
นะครับพูดถึงผู้หญิงกับการเมืองนะครับล่าสุดนิตยสาร Newsweek ของสหรัฐอเมริกาฉบับวันที่ สิบสอง มีนาคมเปิดเผยรายชื่อผู้หญิง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนของโลกที่มีความกล้าหาญและปราศจากความกลัว
อ่า
หนึ่งร้อยห้าสิบ คนของโลก
ครับ
หนึ่งในนั้น
คือ
คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อ่า อันดับที่เท่าไหร่ครับ บอกหน่อยครับ
ไม่รู้ว่าอันดับที่เท่าไหร่แต่ว่าเขาบอกว่ามีรายชื่อติดอยู่ในนั้นด้วย
ครับ ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนะมีคำอธิบายนะครับจาก Newsweek ว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศไทยที่สัญญาว่าจะขจัดปัญหาความยากจนภายในประเทศนะฮะมีความกล้าหาญและปราศจากความกลัวปัญหาที่ท้าทายอยู่ต่อหน้านะโดยเฉพาะเขาก็เน้นย้ำเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องความยากจน
ครับ ครับ
นะนี่คือ หนึ่งในหนึ่งร้อยห้าสิบคนของโลกที่เขาไปสำรวจตรวจสอบมานะฮะนอกจากคุณยิ่งลักษณ์นะครับก็ยังมีมารีโควิน
ครับ
โอ้โหนี่นักข่าวชื่อดังคุณณภัทรรู้จักไหมคุณอาจต้องต้องทำความรู้จักกับเธอหน่อย
อ่า ครับ
นะคุณเข้ามาในวงการข่าวไม่นานเธอต้องรู้จักมารีโควินคนนี้เป็นนักข่าวสงคราม
อืม
เพิ่งเสียชีวิตไป นะชีวิตของเธอเนี่ย คือถูกกล่าวขานกันตลอดทั้งวงการนักข่าวนะว่ามีความกล้าหาญแล้วก็ มีความเด็ดเดี่ยว มุ่งมั่นที่จะไป ค้นหาข้อข้อมูลข้อข้อความข้อเท็จจริงมารายงานแกผ่านสงครามมาหลายสงคราม
ทำข่าวเกี่ยวกับสงครามโดยเฉพาะ
ล้วนๆเลย
อืม
สุดๆแน่นอนนะนอกจากนั้นก็มีฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐ
เรียกว่าลงพื้นที่เต็มที่ ครับ
นะ นี่นะก็เป็นการเปิดเผยมาจาก Newsweek ของสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ
ก็คงจะเกี่ยวข้องกับวันสตรีสากลด้วย
ครับ
นะ
ตอนนี้ทางสตรีก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นทางด้านการเมือง
ครับ อ่า
หรือว่าอื่นๆในสังคมแต่ว่าการละเมิดของสิทธิของสตรีก็ยังถือว่าหนักอยู่
โดยเฉพาะที่เป็นข่าวมาเมื่อวาน
ตอนนี้ อ่า ครับ
นะนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ ที่มาร้องเรียนองค์กรสตรีใช่ไหม
ครับ
ว่า เอออาจารย์หนุ่มๆเนี่ย ลวนลาม
จะให้เกรดก็ลูบคลำหน่อย
ให้เกรดก็ดูหน้าตา ดูส่วนสัตว์
สวยหน่อยก็เกรดดีอ่า
มีรูปคลำ
ครับ
มีแตะอ่าง
อ๋อ
ถ้าไม่สวยก็นู่นเลย ตก
โอ้โห
เออ
ดูกันอย่างนี้เลย
คัดกันแบบนี้ตกลงล่าสุดเป็นยังไง
ตกลงล่าสุดก็คือจะทางนักศึกษามราชภัฏก็บอกว่าจะผนึกเครือข่ายพิทักษ์สิทธินักศึกษายื่นข้อมูลต่ออธิการบดีตั้งกรรมการสอบและลงโทษอาจารย์ที่ทำการลวนลามตัดเกรดตามความสวยของนักศึกษา โดยอธิบดีแจงพร้อมตั้งกรรมการสอบ หากผิดจริงก็จะลงโทษวินัยขั้นสูงสุดถึงขั้นไล่ออก และแนะและแนะว่าต้องแจ้งความเอาผิดดำเนินคดีนักศึกษาที่เจอเรื่องเช่นนี้ก็ควรที่จะแจ้งความไว้ว่าถูกอาจารย์ลวนลามว่าอย่างไรบ้างก็บอกว่าอาจารย์นั้นให้เกรดนักศึกษาไม่ยุติธรรมตัดเกรดตามความสวยของนักศึกษารวมทั้งให้คำแนะนำเฉพาะกลุ่มนักศึกษาที่หน้าตาดีบางครั้งเนี่ยก็มีการลวนลามนักศึกษา โดยการลูบคำแตะหน้าอกก็มีบอกว่า
นี่คือสิ่งที่เขาไปร้องเรียนกับเครือข่ายพิทักษ์สิทธินิสิตนักศึกษา
ครับ ครับ
นะล่าสุดเนี่ยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏที่นักศึกษา ร้องเรียน
ครับ
กำลังเรียนอยู่เนี่ยเขาบอกนะ บอกว่าอธิการคนนี้บอกว่าไม่เคยได้รับเรื่องร้องเรียนจากนักศึกษาเลย
ครับ
นะไม่เคยรู้เลยว่า มีอาจารย์จากคณะครุศาสตร์ มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าตัดเกรดตามความสวยของเด็ก ซึ่งนักศึกษาที่มีข้อมูลขอให้เอาข้อมูลมาแจ้ง
ครับ
และขอเข้าพบอธิการได้ทันที จะเอาผิดกับนักศึกษาต่อไป นะแล้วก็ย้ำด้วยนะอธิการบดีท่านนี้นะฮะย้ำว่าไม่ต้องกลัวว่าจะมีผลกระทบต่อตนเอง มหาวิทยาลัยจะ ดำเนินการทุกอย่างเป็นความลับ
ครับ
นะฮะ เรื่องนี้ก็เป็นที่ คือถึงตัวอธิการแล้ว
ถึงตัวแล้ว
ถึงตัวอธิการอธิการก็รับรู้ในเรื่องนี้
ครับ
นะส่วนนักศึกษาที่ ยื่นข้อร้องเรียน ต่อเครือข่าย นะเป็นต้นเรื่องอ่ะ ก็บอกนะคือเราต้องขอปกปิดชื่อเอาไว้เป็นความลับนะแต่ว่ามันมีการเคลื่อนไหว
ครับ ครับ
มีการเคลื่อนไหวทั้งเด็กที่ไปให้ข้อมูล ทั้งอธิการนะเด็กที่ให้ข้อมูลเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่าอธิการเปิดช่องทางให้ได้ยื่นข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของอาจารย์จริงเนี่ยยินดีพร้อมเลย พร้อมจะไปยื่นข้อมูลนะแต่ว่าเดี๋ยวขอรวบรวมหลักฐานซะก่อน
ครับ
อาจารย์คนนี้สอนตอนอยู่ชั้นปีที่สอง นะแต่ว่าตอนนี้เรียนอยู่ปีห้าแล้วเพราะฉะนั้น หลักฐานต่างๆเอกสารงานต่างๆการตัดเกรดมันผ่านมาสามปีแล้ว
ครับ
เดี๋ยวจะขอรวบรวมนะและจะขอแล้วจะรวบรวมรายชื่อนักศึกษา ที่ได้รับผลกระทบ จากการตัดเกรดที่ไม่ยุติธรรม ไปให้ในมืออาจารย์อธิการบดีเลย
ครับ
นะซึ่งก็ขอเวลาสักหนึ่งสัปดาห์ ก็จะไปยื่นข้อมูลให้กับอธิการบดี
ครับ
นะขณะที่รองเลขาธิการคณะกรรมการอุดมศึกษา คุณหมอกำจรตติยกวีนะครับก็บอกว่าทางสกอพยายามสื่อสารให้นักศึกษาได้รู้ถึงสิทธิ์ของตัวเองถ้าใครมีปัญหา นะ หรือว่า สอเขาว่าจะเอ๊ะมันล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่าเนี่ย ก็ให้แจ้งนะขั้นแรกถ้าหากว่ามหาวิทยาลัยไม่ยอมจัดการกับอาจารย์คนนี้สกอซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดพร้อมจะเข้าไปดูแลและให้ความเป็นธรรมต่อนักศึกษาผู้หญิง นะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของโทษทางวินัยอาจารย์ที่ทำความผิด
ครับ
แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่มีนักศึกษามาร้องกับสกอ นะก็เลยทำอะไรไม่ได้
อ๋อ ก็ต้องบอกว่าอีกส่วนหนึ่งคือนักศึกษาต้องกล้าด้วย ต้องกล้าที่จะมาร้องเรียน
เออใช่มุมหนึ่งคือต้องเขาก็ต้องมั่นใจว่าทุกอย่างมันเป็นความลับ
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้ามันไม่ลับขึ้นมาคุณณภัทรเขาก็ยังเรียนอยู่อะ
อ่า
ถูกไหมฮะ มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับจาก หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลนะครับ คุณสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูงนะฮะ บอกว่า เรื่องการ ลวนลาม นักศึกษานักเรียนเนี่ย ได้รับข้อมูลมาไม่ใช่ว่าแค่มหาวิทยาลัย
ครับ
ตั้งแต่อนุบาล
อนุบาลยังโดน
ตั้งแต่อนุบาล
ครับ
นะฮะ คุณสุเพ็ญศรีบอกว่ามีตั้งแต่อนุบาลจนถึงอุดมศึกษาที่เข้ามาร้องเรียน
ครับ
นะฮะ ถือว่า จริงๆถือว่ามีความผิดนะฮะแล้วก็ชื่นชมนะฮะเด็กๆที่ออกมาให้ข้อมูลกับเครือข่ายพิทักษ์สิทธินักศึกษาและนิสิตเนี่ยนะฮะชื่นชมที่กล้าออกมาร้องเรียน แต่ก็เสียใจที่ครูบาอาจารย์มีพฤติกรรมอย่างนี้นะฮะแล้วก็เรียกร้องให้มีการดำเนินการอย่างเด็ดขาด
ครับ
กับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ อ่านักศึกษาที่ไม่กล้าร้องเรียนหรือนิ่งเงียบจะไม่ส่งผลดีต่อตัวเอง
ครับ
จะทำให้เกิดความเครียดเป็นโรคซึมเศร้าเก็บกด นะแล้วที่สำคัญคุณสุเพ็ญศรีบอกว่าผู้ถูกกระทำไม่ใช่คนผิด คนที่ทำผิดต้องได้รับการลงโทษ
ครับ
อ่านี่นะฮะก็มีหลายช่องทางจริงๆแล้วนะมูลนิธิแบบนี้
อ่า
เอ็น จี โอ หรือว่ามหาวิทยาลัยหรือว่าสกอ นะก็ สุดแท้แต่ว่าจะเลือกใช้ช่องทางไหน
ครับ
นะฮะอ่าแต่ว่าถ้า ไม่เคลื่อนไหวหรือว่าไม่ออกมา พูดหรือว่าให้ข้อมูลเนี่ย ก็อาจจะเครียดแล้วส่งผลเสียในระยะยาว
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วคนผิดก็ลอยนวลไงที่สำคัญจับไม่ได้แล้วเขาก็ไปทำอีก
ลอยนวลจับไม่ได้ อ่า
เขาไปทำอีกทำอีกรู้ว่าพอทำแล้วเนี่ย เด็กก็ไม่ไม่พูดจะเงียบอาย นะแต่ทุกวันนี้มันมีหลายช่องทาง
ครับ
ก็พิจารณาดูนะว่าช่องทางไหนเป็นความลับแล้วเชื่อถือที่สุด ก็ไปช่องทางนั้น
ครับ
นะอ่ะ
คือตอนนี้ต้องยอมรับว่าภัยเนี่ยมันเริ่มที่จะอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆเข้ามาในสถานศึกษาหรือว่าอื่นๆเพศวัยที่ถูกคุกคามก็กระจายเหมือนว่ากว้างขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอนุบาลยังโดนอ่ะโอ้โห
ครับ ครับ เออ อ่ะนี่ก็น่าเป็นห่วงนะเรื่องของสังคมนะครับเวลาห้องข่าวรับอรุณหมดลงนะครับผมและคุณณภัทรต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ